ครับวันนี้ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ พบกับผมนะครับกับช่องทำง่ายยากก็ วันนี้มาซ่อมรถนะครับ Loma ให้หลานครับ ปัญหาก็คือครับ ชุดพวงมาลัยของมันนะครับก็คือหมุน ได้รอบเลยนะครับแต่ว่า ล้อไม่หมุนนะครับ ล้อไม่หมุนนะครับหมุนไปแต่พวงมาลัยนะครับ อันนี้ผมก็โมไปเรียบร้อยนะครับ เจาะรูครับ ร้อยน็อตครับ แบบนี้เลยครับ เจาะรู แล้วก็ ตาบเกลียวนะครับผมตาบเกลียวด้วยเนาะ ขนาด M6x1 นะครับ นี่ผมก็ตัดน็อตมาเรียบร้อยแล้ว หัวน็อตก็เป็นแบบล็อกในตัวนะครับ เนี่ยก็ขี้เหล็กยังอยู่นะครับ เพิ่งเจาะทำไปนะครับ อันนี้ก็ จอดทิ้งมานานแล้วครับ ก็ โอเคครับวันนี้ก็โอกาสดีครับก็เอามาซ่อมให้หลานหน่อยครับ ก็ทำง่ายๆครับไม่ได้คิดอะไรยาก ไม่คิดอะไรยากนะครับ มันเป็นเพลาสองชั้นนะครับ นี่ครับ ถอดมาแล้วครับก็เจาะทะลุเลยครับ แล้วก็ตัดเกลียว นี่ครับ เพลานี้สวมเข้าในเพลาข้างล่างนะครับ ลักษณะนี้โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ โอเคครับใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว แข็งแรงแน่นอนครับ เล่นได้แล้วครับ รถอะไรก็ไม่รู้นะครับสมัยผมก็ไม่เคยเล่นครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม